เฮ้ย เอาละตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Super Sus กันอีกแล้วนะครับผม
ไหนบอกว่าไม่เก่ง
แต่งก่อน
เฮ้ยแหลกเปียก มันชอบแหลกอะไรไม่รู้นะฮะ
ไอเกียระยะ
ดูมันแหลกๆมากเลย
แก้วกับ
หรือเครื่องผมร้อนนะเลยแหลกโอเคไม่เป็นไร ไปเริ่มตาแรกเลย เฮ้ยผมลืมเลือกบทบาทอะ
Ready to hunt?
โอเค วันนี้เรามาเป็น <laughs> วันนี้เรามาเล่นเป็น hunter กันดีกว่านะเพิ่งซื้อใหม่วันนี้เลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ฮันเตอร์เลย อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้ อ้าวกด อะไรเนี่ยออกซิเจนนะ4 5 7 1โอเคมีตรงไหนไหมอ๋อมีข้างบนนู้น ดูซิว่า skill hunter จะเป็นยังไง ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ดูที่มันจะเป็นยังไง โอเค ยังไม่ทันเล่นเลย
Ready to hunt?
ฮันเตอร์ต่อ กำจัดใครก็ได้ที่ถูกให้ หากถูกโหวตออก อ๋อถ้าเราถูกโหวตออกเราจะกำจัดใครก็ได้ ใช้ความสามารถของคุณกำจัดตัวแฝงที่ถูกเมื่อถูกโหวตออก อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือ ถ้าเราถูกโหวตออกใช่ไหม ถึงแบบเราไม่ใช่แบบอะไรอะฆาตกรอะไรประมาณนี้แต่เราถูกโหวตออก เราสามารถโหวตคนที่เราสงสัยได้ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 กลับมาที่เดิมทำไม อย่าบอกนะ ไอ้ตัว เอ้า สีม่วงฮะ สีม่วงสีม่วง ผมเห็นสีม่วงฆ่าครับ
คน ไอ้สีขาวเราเห็นมันฆ่าต่อหน้าเลยอะ
ผมเห็นสีม่วงฆ่าฮะต่อหน้าต่อตาเลย
ไปเลย นะ
ไอ้สีม่วงบังอาจฆ่าต่อหน้าต่อตาฉันงั้นหรือแกไม่พลาดใช่ไหมฉันคือ hunter นะเว้ย <laughs> อ๋อตอนนี้มีหมออยู่นะศพ <laughs> เป็นไงล่ะ น้อยข้าก็เอาตัวแฝงตัวมึงไปได้แล้ว ปิดไฟ สงสัยเราจะไม่ได้ใช้ skill hunter เพราะว่า skill hunter เราต้องถูกโหวตออกเราถึงจะได้ใช้ เฮ้ยโอ้ตกใจ ก็คือไม่ได้ใช้อ่ะ เอ้า ไอ้บ้าเฮ้ย กำลังจะสแกนเลย สแกนไป ชื่อที่หัวเราะอุณหภูมิร่างกาย 37.3 องศาเซลเซียสระบบร่างกาย ระบบกล้ามเนื้อ 74% ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด 98% การทำงานของหัวใจและปอดปกติ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตกใจนึกว่าตาม ประชุมทำไม ประชุมทำไมครับ
ทุกคนโหวตสีน้ำตาล
ทำไมอ่ะ ไม่ได้นะ skill ไม่ได้ใช้นะบอกเลย อ้าวเรียบร้อยฮะคือ skill เราไม่ได้ใช้เลยฮะ แล้วเราก็หมดแล้วนะฮะ hunter อู้ได้ rank S เลย
What an interesting prey, the imposter.
ได้ MVP อะครับได้ไง โอเค บัตร hunter แล้วหมดนะ ตานี้ก็เล่นเป็นนักสืบดีกว่า บัตร hunter แล้วหมดอะเราเล่นเป็นนักสืบก็ได้ตาเนี้ย
ใช่ค่ะ
นี่เราเจอรอยเท้ามันหนึ่ง เราเจอรอยเท้าเจอรอยเท้า เราจะตรวจสอบยังไงเนี่ย โอ๊ยเอ้า เราจะตรวจสอบไงเราไม่รายงานศพ <laughs> แล้วมันใช้ยังไงเนี่ย
อาเบน นี่แน่
อ๋อ เห็นยากันยุงเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ ช่วยด้วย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  อย่า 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 skill ตรวจสอบเราไปใช้ไงกันแน่เนี่ย โหวตตี้สีส้มกับสีน้ำเงิน
โหวตสีส้มเชื่อเราเราเป็นลูกเรือ
สีน้ำเงินเป็นแน่เลย มันตามมาเมื่อกี้เนี่ย TRHTMTUS ใคร ต่อไปต้องสีน้ำเงินแน่นอน สีน้ำเงินน่าสงสัยเมื่อกี้มันตามอะ เอ้าหมดแล้วเหรอ
ชอบไปตัวแฟนด่าใช่ไหม สีเขียวนะ
โอ้เราได้ S ยังดี
บอกว่าไม่ใช่บอกว่าแล้วไม่
เอาน้องมาแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้เราไว้เท่านี้ดีกว่าเจอกันคลิปหน้าผม ไปละ